ทุกคนวันนี้เรามาตามคำเรียกร้องนะคะ มีเพื่อนๆขอมาเยอะมากว่าอยากได้วิธีทำหมูน้ำค้างหรือหมูแฮมยูนนาน วันนี้เราก็จัดให้เลยค่ะ วิธีทำหมูแฮมยูนนานหรือหมูน้ำค้าง ง่ายกว่าทำไส้อั่วเยอะมากเลยค่ะ เริ่มจากเตรียมหมูสามชั้นเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ นำหมูสามชั้นมาเจาะรู ร้อยเชือกเข้าไปเป็นสายคล้องแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำไปผึ่งเพื่อสะเด็ดน้ำให้แห้ง เวลาผึ่งอย่านำมาทับกันนะคะ ระหว่างรอผึ่งหมูให้แห้ง เรามาเตรียมเครื่องปรุงกันค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุง มีเกลือ ผงชะโก ขิงตำหรือปั่นละเอียด เหล้าขาว และพริกป่น ที่เห็นใส่นี้ไม่ใช่น้ำเปล่านะคะ มันคือเหล้าขาว เขาไม่ใส่น้ำกันนะ เสร็จแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ชอบความเผ็ดระดับไหนก็ใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ จากนั้นก็โคเร โคเร โคเร คนให้เข้ากันเลยนะคะ หมูที่ผึ่งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วค่ะ แค่ดูแล้วไม่แฉะน้ำก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วเราก็นำเครื่องปรุงที่ผสมไว้ มาทาหมูให้ทั่วๆเลยค่ะ ทุกคนสังเกตที่แม่ทำนะคะ แม่ไม่ได้ทาเฉยๆ แต่แม่ทาไปแล้วก็นวดไปด้วย เขาบอกว่าทำแบบนี้เครื่องจะเข้าเนื้อได้ดีกว่าค่ะ พอทาเครื่องเสร็จแล้ว ก็หาภาชนะที่มีฝาปิดสนิทมาใส่ อันนี้เราใช้เป็นกระติกน้ำแข็งนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาเลยค่ะ เราจะหมักไว้แบบนี้ประมาณ 3-5 วันนะคะ ถ้าอากาศร้อนจัดแนะนำหมักแค่ 2 วันพอค่ะ พอหมักเสร็จแล้วก็นำมาตากเลยค่ะ ตากในที่สูงและอย่าให้ชิดกันมาก ตากไว้แบบนี้ประมาณ 3-4 วันก็ได้แล้วค่ะ อ้อ ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ หมูที่นำมาทำหมูน้ำค้าง บ้านเราใช้เป็นหมูดำนะคะ เพราะหมูดำให้รสชาติที่ดีกว่า หอมกว่าค่ะ